อะไรอ่ะ
ทำไมแอบคนเดียวตรงนี้
มาจะร้องเพลงไงเดี๋ยวถ้าร้องตรงนู้นเดี๋ยวมันจะเสียงดัง
เฮ้ยทำไมมันสว่าง
นี่พี่ชันต้องเพิ่มอันนี้ไงอ้าว น่าจะอยู่ที่ฟิล์ม อ้าวค้าง
สอดอคือใคร
ขา
ฝากสอนอแสดงใส่
ฮะ
เห็นตะกร้าขึ้นฮอตเยอะเลยสอนอ
ใช่หนูได้17 เอ้ย13ลูกละเหลือ 7 ลูก
แต่โอ้ตะกร้าขึ้นตั้ง53
ใช่ไม่รู้ไม่ยืนยันกัน
ต้องชำระ
ร้องไห้ละ ไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
บอสมา
ชูให้กำลังใจหนูด้วยการชำระเงิน กดยืนยันตะกร้าเดียวนี้
เมื่อกี้ชวนบอสขึ้นไลฟ์บอสไม่ขึ้น
โอ้ย
บอสไม่ขึ้น
หนูแบบทำอย่างเงี้ยใส่กล้องวิชาเมื่อกี้
บอสบอกคนสวย
แล้วเป็นอินเตอร์มาเต็มเลยก็บอกก็จะซื้อไม่ได้
จริงเหรอ
บอสบอกคนสวยนั่งอยู่ข้าง
บอสบอกว่า
เออเนี่ยไลฟ์กับคนสวยเพราะฉันติ้มตะกร้าเร็ว
เร็วทุกคนช่วยน้องกันจิ้มหน่อยหนูครบแล้ว
อีก7ลูกเท่านั้น ไปเรื่อย
พังทุกอิงยิงทุกหลอดเคยได้ยินไหมคนสวยมาช่วยขายแล้วใช่
เออ
เดี๋ยวถ้าได้น้องถ้าน้องขายได้30ออเดอร์เดี๋ยวจะแกล้งน้องด้วยวิธีการเดิมแต่ว่าต้องกดก่อน
ยัง เอาล่ะโดนอีกแล้ว
ต้องกดก่อนเดี๋ยวจะแกล้งน้อง
โดนอีกแล้วไม่มีชานมครับมีแต่ชาลอตวันเนี้ย
เฮียโตดีว่ะ
ไม่มีชานมครับมีแต่ชาลอต มีแต่ชาลอตนะทุกคนใช่ไหม
นี่ไงสินค้าอยู่นี่
นี่ I have สินค้านะคะ
ทุกคนไปกดของน้องก่อนเร็ว
รู้จักสินค้าไหมคะ
ไปกดตะกร้าน้องก่อนให้ครบ30
เจอทุเรียนเร็วๆ
ซื้อทุเรียนให้ครบ30โอ้โหมันยังไม่นี่ปักแต่อะไรเนี่ย
ปักทุเรียนอย่างเดียวเลย
จริงวะเนี่ย
ตอนนี้ได้ทุเรียน13ลูกปักทุเรียนอย่างเดียวจะได้รู้ไงว่าขายทุเรียนได้ เพราะว่าของหนูดูอันนี้ไม่ได้มันค้าง เนี่ยตรงอีอันเนี้ยที่เราดูกันตรงเนี้ย
ๆบอกว่า
กดแล้วไม่ได้อ่ะเนี่ย
มันไม่ขึ้นยอดให้ดู
ใช่มันค้างเนี่ยมันหมุนติ้วๆเนี่ย ก็เลยอ่ะตัดปัญหาในการกดทุเรียนอย่างเดียว กดแล้วแซวได้แล้วเฮ้ยเอาดี
นี่
กดแล้วยังไงไม่ขึ้นเลย
ไม่เห็นจ่ายเลย ไม่เห็นจ่ายเลย
กดแล้วไม่ขึ้นเลย
ช่วยจ่ายหน่อยเร็ว
54ใช่ออเดอร์54แต่ว่า
คนกดแต่ตะกร้า
ใช่กดใส่ตะกร้าไว้แต่ไม่ชำระไง
จ่ายไม่มีโอน
ไม่
ธุรกิจครอบครัวไม่มี
งั้นไม่แกล้งนะ